สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม ร้านเพชรมันตาเป็นร้านค้าออนไลน์ สินค้าจัดส่งฟรีทั่วไทย เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ กรณีจัดส่งต่างประเทศ ค่าจัดส่งและค่าภาษี ขอคุณลูกค้าเป็นผู้รับภาระส่วนนี้นะคะ การสั่งซื้อสินค้าให้ capture ภาพสินค้าที่สนใจแล้วทักเข้ามาในแพลตฟอร์มต่างๆของร้านค้า กรณีชมสินค้าย้อนหลังถูกใจสินค้าชิ้นไหนอย่าลืม capture ภาพวันที่ของสินค้าเข้ามาด้วยนะคะ เพื่อง่ายต่อการเช็คว่าสินค้ายังอยู่หรือไม่ค่ะ สินค้าชิ้นแรกจี้เข็มกลัดช่อดอกไม้พลอยประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 8.5 กรัม ประดับทับทิมพม่า บุษราคำสยาม และเพทายพร้อมใบเซอร์ ในใบเซอร์ระบุสีของทับทิมว่า Vivid Pinkish Red เพชร 0.95 กะรัต จี้ขนาด 2.4 คูณ 3.9 เซน ก้านกลัด2ขา ก้านยาวขนาด 3 เซน ระบบล็อกแบบหัวจักร ก้านกลัด2ขามีประโยชน์คือใช้งานแล้วกลัดเพื่อไม่ให้เข็มกลัดพลิกค่ะ ชิ้นนี้กลัดแหลมคมใช้งานง่าย ใช้เป็นจี้ได้ด้วยจะกลับด้านล่างหรือด้านบนงานก็สวยคนละแบบค่ะ เป็นงานที่สามารถ adapt ได้ใช้เป็นเข็มกลัดก็ได้ ใช้เป็นจี้ก็สวยหรูค่ะ ขั้วจี้ขนาดบนและล่างไม่เท่ากันขนาด 3.5 มิลและ 6 มิลถือว่าขั้วจี้ใหญ่ใช้งานได้สะดวกค่ะ ราคา 41,000 บาท เป็นชิ้นงานที่มาในสภาพดีและหน้างานขนาดใหญ่ ใส่เป็นจี้ก็ดูหรูและดูเด่นสะดุดตา เพราะความสวยสดใสของพลอยทุกเม็ดที่ประดับร่วมกัน ทางร้านเซอร์มา 3 เม็ดนะคะ เป็นบุษราคำ เพทาย และทับทิมค่ะ สีเขียว 2 เม็ดเป็นเพอริดอตและอีกเม็ดดูเหมือนเป็นโกเมนสีเขียวค่ะ ต่างหูเพชรกระจุก เรือน pink gold 14K หนัก 7.1 กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางขนาด 20 ตัง ล้อมด้วยเพชร 8 ตัง และเพชรบริวารรอบนอก 56 เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 1.80 กะรัต ชิ้นงานทรงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.2 เซน ราคา 45,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานเพชรกระจุกที่ใช้เพชรเม็ดใหญ่ค่ะ ได้เพชรเม็ดกลางถึง 20 ตังและเพชรรอบที่ล้อม 8 ตัง หน้างานใหญ่ดูหรูใส่แล้วดูเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ ชิ้นนี้ใช้ pink gold ทำให้งานดูสวยละมุนและดู soft ค่ะ จี้ทับทิมพม่าประดับเพชร เรือนทอง 14K หนัก 3.62 กรัม ประดับทับทิมพม่า 11 เม็ด 1.38 กะรัต สีทับทิม pinkish red ชมพูอมแดง พร้อมใบเซอร์ เพชร 0.65 กะรัต ชิ้นงานขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.3 เซน ขั้วจี้กว้าง 2 มิล ราคา 21,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์ที่ดูสวยแปลกตาดีค่ะ โดยนำทับทิมทรงรูปไข่มาวางประดับโดยรอบ และทำเป็นแฉกทั้งหมด 10 แฉกค่ะ หน้างานไม่เล็กนะคะ ขนาดใหญ่กว่าเหรียญ1 บาทค่ะ การประมาณขนาดสินค้าอย่าใช้ความรู้สึกในการประมาณนะคะ ชุดสร้อยคอและต่างหูทับทิมพม่าประดับเพชร เรือนทอง 18K และ 14K หนักรวม 38.63 กรัม ประดับทับทิมพม่า 36 กะรัต สีม่วงอมแดง พร้อมใบเซอร์ จำหน่ายยกชุดนะคะสร้อยคอและต่างหูไปพร้อมกันค่ะ ประดับเพชรรวม 5.19 กะรัต สร้อยคอยาว 16.25 นิ้ว ช่วงพลอย 18 เซน จี้ล่างรวมระยะสูง 4 เซน ระบบล็อกแบบตะขอก้ามปู สร้อยเป็นห่วงเลือกเกี่ยวปรับระดับได้ ยกชุดราคา 310,000 บาท ชิ้นนี้เป็นงานที่ดูสวยและดูอลังการค่ะ setting มีความละเอียดโดยนำเพชรมาประดับร่วมกับนำทับทิมรูปทรงต่างๆ เม็ดใหญ่และเม็ดเล็กมาวางจัดเรียงเป็นดีไซน์ระยะที่สวยงาม ด้านหลังของสินค้าก็ประมาณนี้นะคะ สินค้าทุกชิ้นคุณลูกค้าสามารถนัดชมสินค้าจริงได้ค่ะ เป็นงานทับทิมพม่าที่วางจัดเรียงดีไซน์ได้สวยและมีความอ่อนช้อย setting นำเพชรมาประดับโค้งในแต่ละจุดของจี้ได้ดูสวยสมดุลค่ะ และนำทับทิมมาประดับห้อยตุ้งติ้งลงมา ตะขอเป็นตะขอก้ามปูสายเป็นห่วงใช้งานเกี่ยวปรับระดับได้ตามความต้องการค่ะ ต่างหูมาเป็นเซตด้วยกันขนาดกว้าง 0.9 เซนคูณสูง 2.2 เซนค่ะ ทางร้านขายยกเซตไปด้วยกันไม่ได้แยกจำหน่ายนะคะ กรณีลูกค้าทางไกลที่ไม่สะดวกนัดชมสินค้าจริง สามารถทักเข้ามาทางร้านจะส่งภาพวิดีโอให้คุณลูกค้าชม เฉพาะสินค้าที่สนใจค่ะ ชิ้นนี้ทับทิมสีแดงสดสวยงาม การแต่งกายยกชุดเข้าเซตเป็นการบอกรสนิยมของผู้สวมใส่ ว่าเป็นคนเนียบและเป๊ะชอบความสมบูรณ์แบบ สีของทับทิมในชิ้นงานดูสวยสม่ำเสมอ setting ดูลงตัวและดูอลังการหรูหรา ใส่ประดับขึ้นคอแล้ว ดึงดูดสายตาผู้พบเห็นแน่นอนค่ะ สีของทับทิมที่คอและต่างหูเป็นโทนเดียวกัน เป็นงานสวยยกเซตที่โชว์ความลงตัวในการแต่งกาย ใส่ประดับห้อยคอแล้วดูสวยหรูคู่ควรกับผู้เป็นเจ้าของค่ะ สร้อยข้อมือมุก3สายประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 39.13 กรัม ประดับเพชรรวม 1.57 กะรัต สร้อยหน้ากว้าง 2 เซน สร้อยยาว 19.5 เซน มุกขนาด 6 มิล ช่วงเพชรดอกพิกุลเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.1 เซน ระบบล็อก 2 ชั้นแบบลิ้นเสียบ ราคา 48,000 บาท ชิ้นนี้เป็นสร้อยข้อมือมุกที่ดูสวยหรูมาก ทองที่ประดับเป็น 18K ทั้งหมดค่ะ ระบบล็อก 2 ชั้นแบบลิ้นเสียบคือ มีเดือยไว้สำหรับเกี่ยวตัวล็อก และดันลิ้นเสียบเข้าไปอีกชั้นค่ะ เป็นการล็อกเพื่อป้องกันสร้อยมุกหลุดหายขณะใช้งาน double lock เข้าไปเพื่อให้แน่นหนาอีกทีค่ะ ตัวล็อกทรงกลมประดับเพชรแน่นๆเต็มทั้งพื้นผิว นำเพชรมากระจุกเป็นดอกพิกุล2ตำแหน่งในระหว่างสายสร้อยข้อมือ เสริมให้ชิ้นงานดูหรูยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งความมันวาวของมุก สีเทาและสีขาวที่วางจัดเรียง และความวิ้งวับของเพชรที่ประดับ รวมทั้งเพชรที่ประดับแน่นๆตรงตะขอ ทำให้งานชิ้นนี้ดูสวยหรูและสะดุดตาผู้พบเห็นค่ะ เป็นงานมุกที่ประดับเพชรเยอะดูหรูและดูแพงมากค่ะ ต่างหูเพชรมุกตุ้งติ้ง เรือนทอง 18K หนัก 4.9 กรัม ประดับเพชร 36 เม็ด 0.50 กะรัต มุกขนาด 7 มิล ชิ้นงานสูง 3.8 เซน ราคา 26,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์ที่ดูเหมือนเรียบๆนะคะ ประดับเพชรโค้งเป็นแนวและนำมุกมาประดับส่วนปลายค่ะ งานดูธรรมดาแต่ใส่ขึ้นมาแล้วดูสวยน่ารักมีดีไซน์ที่ไม่เกลื่อนตา งานตุ้งติ้งเวลาใส่แล้วดูมีเสน่ห์ชวนมองค่ะ ชิ้นสุดท้ายต่างหูเพชร เรือนทอง 18K หนัก 5.89 กรัม ประดับเพชร 2 ตัง 54 เม็ด รวม 1.08 กะรัต ชิ้นงานขนาด 0.9 คูณ 1.4 เซน ระบบล็อกแบบตัวหนีบโอเมก้า ก้านเสียบสามารถพับลงได้นะคะ ใส่ได้ 2 แบบ แบบก้านเสียบ หรือใส่แบบหนีบก็ได้ค่ะ ราคา 32,500 บาท ชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์ที่ดูกิ๊บเก๋ดีค่ะ นำเพชร 3 แถวมาวางจัดเรียงเป็นแนวบนตัวเรือนสีทอง งานดูหรูดูแพงดีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ